ครับ สำหรับวันนี้ผมเองก็มีความยินดีจัดนักเลยอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ได้พาทุกคนมาแอ่วชมนะครับ ไร่เชิญตะวันแห่งนี้นะครับ ไร่เชิญตะวันจะอยู่ที่จังหวัดเจียงฮายนะครับ เวลาใครมาเจียงฮายเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าให้จัดทริปมาแอ่วนะครับ มาแอ่วมาชมนะครับที่ไร่เชิญตะวันนะครับ หรือท่านใดที่ประสงค์จะมาเกี่ยวกับการนั่งวิปัสสนานะครับก็ ผมว่าติดต่อไปทางที่วัดได้เลยนะครับ เอาไม่ใช่ที่วัดสุมาตะไปที่ ไร่เชิญตะวันได้เลยนะครับนะฮะ แล้วทุกคนก็จะบ่ผิดหวังนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างณบริเวณตรงนี้นะฮะรวมถึงสถานที่นะครับที่เป็นธรรมชาติความสวยงามอาคารปลูกสร้างต่างๆนะครับ ที่พยายามสอดแทรกและก็เน้นให้เข้ากับธรรมชาติมากที่สุดนะครับ นะฮะจะมีความร่มครึ้มของต้นไม้นะฮะ มีสถานที่ต่างๆที่ดูแล้วจะโล่งใจนะครับ เข้ามาแล้วจะรู้สึกเย็นสบายนะครับ สบายอกสบายใจนะครับนะฮะผมเข้ามาเนี่ยช่วงบ่ายๆอาจจะพอฮ้อนนะครับ แต่เข้ามานี้จะเย็นนะฮะจุ่มเย็นนะครับนะฮะไร่เชิญตะวันนะครับ ครับทุกคนครับอันนี้จะเป็นซุ้มนะฮะเป็นแป่งซุ้มนี้ไว้นะฮะ งามขนาดเลยครับ นะมันเป็นดอกไม้พลาสติกนะฮะแต่ว่า ก็ดูแล้วสวยงามนะครับ ดูสวยงามมาก ยอดเยี่ยมครับ ไร่เชิญตะวันนะครับ จังหวัดเชียงรายครับผม ผมชอบอันนี้มากเลยครับทุกคนครับ สิ่งที่ดีต่อใจมี 4 ประการตัวกันนะครับ คือ 1 อย่าไปนักจับผิดนะครับ 2 อย่าริษยา 3 อย่าเสียเวลากับความหลังนะครับ และก็4นะครับ อย่าฟังเพราะไม่รู้จักพอนะครับ นะครับ จะมี บทประพันธ์เขาเขียนคำคมนะครับของ ท่านวอนะครับ ประดับตกแต่งไว้ ทั่วไปเลยนะฮะ นะครับทุกคน นะครับ วิปัสสนาอาคารวิปัสสนาอาคารก็คือด้านนู้นนะฮะสำหรับคนที่ว่าเปิ้นมา อาจจะลงทะเบียนหรืออะไรอย่างเข้ามาเพื่อที่จะนั่งสมาธิ เพื่อจะมานั่งวิปัสสนาครับก็สามารถติดต่อกับทาง สำนักได้นะครับ อาคารตุการาม ร้านพันแสงรุ้งนะครับ ห้องน้ำนะฮะ ผมว่าคนที่จะมา เปิ้นฮ้องว่าอย่างหามาทำบุญมาร่วมนั่งวิปัสสนา ก็สามารถ ติดต่อสอบถามได้กับศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันได้เลยนะครับ บ้านสมัยโบราณเพิ่นจะมีหม้อน้ำนะฮะไว้ที่หน้าบ้านคู่บ้านเลยนะครับเวลาแขกไปไขมา แขกแก้วมาเยือนเพิ่นก็จะมาตักกินน้ำนะฮะ ตรงน้ำบวยตรงหม้อน้ำแล้วนะฮะเพราะสมัยก่อนเพิ่นไม่ได้มีตู้เย็นนะฮะนะครับ เราเข้าไปชมดูเนาะ ว.วชิระเมธีนิทรรศน์นะครับ เพิ่นจะเปิดให้ชมอยู่นะครับ มีเวลาอยู่เนาะ นะครับ มีเวลาในการเปิดให้ชมนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณ นะครับ ตรงบริเวณตรงนี้นะฮะ จะมีสถานที่ที่เพิ่นเอา หนังสือนะครับ ของท่าน ว.วชิระเมธีที่แต่งไว้นะครับ มาจัดแสดงไว้ตรงนี้นะฮะ เป็นเหมือนนิทรรศการเลยนะครับ ทุกคนนะฮะ ก็จะเห็นมีนิทรรศการรูปภาพนะครับ แล้วก็มีหนังสือ หลากหลายนะครับ หนังสือเยอะมากนะครับ ที่ท่าน ว.วชิระเมธีเปิ้นแต่งขึ้นนะฮะ นะครับ เห็นไหมครับ เยอะมากนะครับ อาจจะหลายๆ หนังสำนักพิมพ์นะฮะ นะครับ แต่อันมันก็ยังมีเรื่องราวของพวกรางวัลการันตีนะครับ การันตีบทความหนังสือหรือว่าบทประพันธ์ที่ท่าน ว.วชิระเมธีได้แต่งขึ้นนะฮะ ก็ได้รับรางวัลหลากหลายมากนะครับ อย่างที่เปิ้นเอามาจัดโชว์ไว้ตรงด้านหลังผมนะครับ นะฮะ นะครับ อันนี้ก็จะมี รูปภาพนะครับ นะฮะ จัดแสดงไว้นะฮะ ครับผม ไร่เชิญตะวันนะครับ ท่าน ว.วชิระเมธีเป็นคนเจียงฮายนะครับ โดยกำเนิดนะครับ เป็นคนจังหวัดเจียงฮายโดยกำเนิดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่อำเภอเจียงของหรือเปล่านะครับ บ้านเกิดนะฮะ ขณะที่ผมเดินเนี่ยผมได้กลิ่นหอมของดอกไม้นะครับ หอมหอมนะครับทุกคน บ่ฮู้ดอกอะหยังนะฮะมันมีหลายสปะดอกเนาะ กลิ่นมันก็เลยผสมผสานกันนะฮะหอมหอม การดำรงอยู่ของสังฆะ เพื่อมอบธรรมะให้แก่สังคมนะครับ สังฆะก็คือสังขารนั่นเองนะครับทุกคน ทุกคนจะเห็นว่าหนังสือที่ ท่าน ว.วชิระเมธีเปิ้นแต่งขึ้นนะเยอะมากเลยครับทุกคนนะฮะ นะครับ เปิ้นจะแต่งหนังสือนะครับ เปิ้นชอบแต่งหนังสือมากนะครับ ท่าน ว.วชิระเมธีเคยลงปกของอเดตัวนะครับนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับกับ จะได้เพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามากับผมฝากกดติดตามตัวนะครับเนาะนะฮะแล้วก็ จะในคลิปนี้ก็คงจะเต้าอี้ก่อนนะครับก็คือ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่ารายละเอียดของ บริเวณไร่เชิญตะวันเนี่ยค่อนข้างเยอะมากหลากหลายนะครับนะฮะมีหลายๆส่วนที่ผมเองอยากจะนำเสนอให้กับทุกคน ได้ชมได้รู้ว่าตรงบริเวณของไร่เชิญตะวันนี่มีอะไรอย่างพ้องนะครับซึ่งที่ผมนำเสนอไปนี้ยังบ่ครบถ้วนนะฮะจะมีหลายๆส่วนที่ผมยังไม่ได้เข้าไปดูและบ่มีความรู้ในหลายๆเรื่อง พอเท่าไหร่นะครับแต่อันนี้จะเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่ผมแวะเข้ามาแล้วก็เอาไปฝากทุกคนนะครับนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมนะครับผมเนาะจะได้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ตัวอีกก่อนนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ